สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามหนุ่ยนะคะ จะพามาที่บ้านทะเลค่ะ บ้านทะเลนะคะ อยู่ตรงถนนสุขุมวิทนี่เองค่ะ อยู่ระหว่างพัทยานะคะ มาจากพัทยา ยี่สิบ นาที แล้วก็บางเสร่อีกนิดนึงนะคะ ประมาณ ห้า กิโล แต่วันนี้นะคะ มาดามหนุ่ยนะคะ ไม่ได้มารีวิวบ้านค่ะ เรามารีวิวที่ดินกันนะคะ ทะเลนะคะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นโครงการที่หายากมากแล้วค่ะ ที่ มีบ้านแล้วสามารถเดินลงไปทะเลได้นะคะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่พอร์ตห้าสิบสามนะคะ พอร์ตนี้ค่ะ พอร์ตห้าสิบสามนะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ พร้อมสร้างบ้านนะคะ ระบบสาธารณูปโภคเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ มีการฝังสายไฟอยู่ใต้ดินแล้วนะคะ แล้วก็ระบบ Security ปลอดภัยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีการดูแลอย่างดีเลยนะคะ เดินลงจากพลอตนี้ไปนะคะ ประมาณอีก สองร้อย เมตรค่ะ จะมีคลับเฮาส์ค่ะ คลับเฮาส์เนี่ยนะคะ จะมีสระว่ายน้ำใหญ่มาก แล้วก็ มีฟิตเนส ออกกำลังกายมองไปที่ทะเลได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเบื่อๆนะคะ เดินลงไปเล่นน้ำทะเล เดินลงไปเล่นน้ำทะเลนะคะ เลี้ยวซ้ายไปอีกนิดหน่อย ก็จะเป็นร้านอาหารคาเฟ่ ร้านนี้ชื่อดังมากค่ะ คนจะชอบไปมาก ร้านอาหาร Sea of Love นะคะ เป็นร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะเลี้ยวซ้ายออกไปจากหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นสวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์ค่ะ ถ้าข้ามออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเดอะรีเจนต์แล้วก็สวนนงนุชค่ะ เลยเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ อีก เจ็ด กิโลค่ะ จากบ้านทะเลนะคะ จะเป็นเขาชีจันทร์ค่ะ ที่นั่นมีร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เช่นพวกร้านมุมอร่อย คาเซโล ไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเลยเข้าไปเป็นวัดยานค่ะ แล้วก็มีวิหารเซียนนะคะ ที่คนชอบไปไหว้ค่ะ แปลงนี้นะคะ แปลงเลขที่ ห้าสิบสาม พลอตห้าสิบสาม ค่ะ พลอตนี้นะคะ เป็นพลอตเลขที่ ห้าสิบสาม ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะคะ ตารางวาเริ่มที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคาตารางวาเริ่มที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาทค่ะ เป็นที่ดินที่สวยมากเลยค่ะ เหมาะแก่การสร้างพูลวิลล่าหรือทำบ้านพักตากอากาศ เป็นไงบ้างคะ อาจจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่อยากจะสร้างบ้านอยู่ติดทะเลอยู่ใกล้ทะเลเดินลงทะเลได้เลย เห็นวิวทะเลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดสร้างบ้านสองชั้นนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวทะเลได้เลยค่ะ วิวทะเลอยู่แค่เอื้อมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พร้อมที่จะสร้างบ้านได้เลยค่ะ เพราะว่าโครงการได้เตรียมระบบสาธารณูปโภคไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีระบบ สายไฟนะคะ ฝังไว้ใต้ดิน และก็ เอ่อระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าเดินลงไปนะคะจะเป็นคลับเฮาส์นะคะที่พร้อมทุกอย่างเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เป็นพาโนรามาว่ายน้ำแล้วก็มีจากุซซี่ค่ะ แล้วก็ถ้าลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ เป็นฟิตเนสที่สามารถออกกำลังกายได้ แล้วก็มองเห็นวิวทะเลได้ด้วยสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คลับเฮาส์ค่ะของโครงการบ้านทะเลนะคะทางซ้ายมือนี่นะคะจะเป็นห้องซาวน่าห้อง steam นะคะแล้วก็จะเป็นห้องขวามือจะเป็นห้อง kids room แล้วก็เลยไปหน่อยจะเป็นห้องอ่านหนังสือนะคะ มียิมนะคะที่สามารถออกกำลังกายได้มองเห็นทะเลได้เลยค่ะ รวมถึงถึงห้อง private meeting นะคะ ซึ่งสามารถนัดกันมาประชุมที่นี่ได้หรือว่าเอาไว้นั่งทำงานก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นสองนะคะของคลับเฮาส์นะคะ เห็นไหมคะว่ามันสวยขนาดไหนมองเห็นทะเลวิวพาโนรามาสามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เห็นแล้วอยากมีไหมคะ อยากมีบ้านติดทะเลค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงโครงการบ้านทะเลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูทัวร์ที่ดินจบแล้วนะคะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ ติดต่อมาดามหนุ่ยได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดามหนุ่ยจะพามาดูที่ดินด้วยตัวเองนะคะ ยังไงติดต่อมานะคะ บ๊ายบายค่ะ